คนละครึ่งครึ่งครึ่งไปครึ่งทางไป
นี่ต่อกันแล้วเอามันมันเลยได้ทั้งนี้ เบิ่งว่ายังพอไง
ตัวนี้บ่ สี่หมื่นห้า
เราห้องสี่หมื่นหาหนึ่งบ่แพงพอเม็ด เอาพี่น้องมื้อนี้พอกันอยู่ตลาดแยกการช่างกันทรลักษ์พี่น้องวันเสาร์มีถูกวัน มักอยู่บ่ใหญ่ตัวสี่หมื่นขาหน้าบ่งามไป
มาดูตัวเงินบ่มี
ว่าอย่าวางสั่นไม่มักอยู่ นี่คุ้ย ว่านนี่พาพี่น้องไปต่องัวมื้อนี้พามาเบิ่งคุ้ยงามงัวงามพี่น้อง ครับ มื้อนี้เอาใจใส่เลี้ยงจักหน่อย โอ้เพิ่นซื้อขายกันดีพี่น้องเพิ่นต่อ กำลังต่อรองกันหลายเจ้าอยู่ คือสิแม่นใส่หนี้ธกสบ่ได้นอนี่นอมาหาซื้องัวซื้อหยังเนี่ยนอบาดนี้นอ
งัวสาว
ใส่หนี้แล้วก็กู้ใหม่ตัวเนาะธกสเนาะหาเงินมาซื้องัว
กูบ่ทันได้อยู่หัวหน้าเพิ่นว่าให้เดือนเมษา
แน่ ให้คือเก่านั่นล่ะว่าจะมีใบให้ใบหน้าเขานั่น
อยู่ใบหน้า แม่แบ่งให้งานคืนว่ะ
เออโอ้ยซ้ำนั่นก็มีแล้วเออ มันแล้วบ่มื้อนี้มันแล้วบ่
งานบ่ทันหมานอยู่
เอาเอาเอา
นี่
ตัวแรกแหกหมานขายวัวเพิ่นว่าไปหาทำมาหากินก่อนพี่น้อง
ครับ อันนี้ห้องสามหมื่นพัน
สามหมื่นพันซาโลเล่
ชาโลเล่ครับ
ผสมแล้วบ่
ขายลูกไปบางหัน
นี่คันขายลูกไว้มันจะขายยากแน่เลยงัว
บ่บ่บ่
แม่เลี้ยงเดียวมันอยากมันอยาก มันจะกินของเขายากแน่อยู่เลย
สามหมื่นพัน
ห้องสามหมื่นพันพี่น้อง
มาเบิ่งเอางัวลูกแรกได้ขายไปบางหัน
ลูกแรกบ่
ครับขายไปแล้วลูก
เออสูงอยู่เม็ด ยี่สิบบวกบวกถึงสามอยู่บ่บ่ถึงดอกเนาะยี่สิบบวกเนาะ
ก็บ่ได้วัดครับ
เออคิดเอาคำนวณเบิ่ง
เบิ่ง
โอ้ยห้องสามหมื่นพัน
สามหมื่นพันครับ
ห้องไหนบ่แม่นขายราคาห้องก่อน
ครับลดได้ลดได้
มันกับเราแยกลูกอีหลีล่ะพี่น้องมึงนมมันยังไข่ๆอยู่นี่
เบิ่งอ่ะนม
อืมนมยังอันนี้อยู่ ลูกเล่บ่ขายแยกออกแล้วลูกมันบ่
ลูกลูกมันลูกเล่ครับผมขาย
อืม
ผม
อ๋อต่อต่อเพิ่นเนาะพี่น้องเพิ่นห้องสามหมื่นพันเพิ่นว่าลูกเพิ่นได้กำไรหลายเลยมันแม่มันคือสิบ่ขายแพงมาได้ดอก
ต่อได้อยู่
อ้าวผู้ใดอยากได้งัวแม่เล่เลี้ยงเพิ่นเอาเมื่อบ้านโทรมาถามเพิ่นเบอร์โทรเบอร์ใด
เบอร์โทรศูนย์เก้าแปด
ศูนย์เก้าแปด
ศูนย์ห้าเจ็ดแปด
ศูนย์ห้าเจ็ดแปด
สองสามหก
สองสามหก
ครับลุงพิลุงพิ
ลุงพี่บ้านไหน
อยู่สนวนสนวนตูดครับ
อืม อ่าใครอยากได้แม่เล่บ่มีตำหนิบ่มีตำหนิหยังตัว
เออเมเล่ได้เมเล่มันติดต่อเอาเลย
บ่มีตำหนิหยังตัว
บ่มีเบิ่งเอาเบิ่งเอาแต่ว่าท่านได้ผสมแล้วผมขายลูกไปวังหัน
เอ่อขายถึกๆอืมสามหมื่นพันสามหมื่นพันพอต่อเราอยู่ดอกเราห้องพอฟังเลยนี่สามหมื่นพัน
ห้องสามหมื่นพันครับ เออสามหมื่นพันแต่ผมขายลูก
อืม
ขายลูกทิศ
ขายได้แท้น่ะสองหมื่นหน่อยๆ
สามหมื่นพันครับสามหมื่นพันห้อง
อืม ห้องสามหมื่นพันเราก็สิขายสองหมื่นกว่าตัว
ครับสองหมื่นกว่าสองหมื่นกว่า
เออ
แต่มีลูกเลยนะผมขายลูกมันออกไปแล้ว
เอาบ่เป็นหยังบ่ว่ากัน โอ้ บ่หลายได้สามหมื่นสี่
หลายแล้วแต่ว่าผู้ซื้อบ่หา
บ่ต่อแล้วที่ กล้วยงามกล้วยงาม ห้องเท่าไรกับแม่ลูก หึ
แปดแล้วแปดร่วมหมด
แม่ลูกแปดหมื่น
พอได้ได้ได้
พอพันพอพันบดีปานใดไปเนาะ
เออประมาณพัน
พอพันบ่ เว้ยคนกับ แปดหมื่นกว่า ลูกมันเข้าทาอยู่ได้พอไง
หางนี่ล่ะ
ใส่
หางปัญหาปัญหากระต่าย
ใส่เบิ่งหางกระต่ายมันยังมันสั่น
สั่นนะ
อืม ว้าเท่านี้เบิ่งกล้วยเขาทาเว้ยสั่นมันหางกระต่ายเราว่ะ
ดูงัวดูหางดูนางดูแม่
เออจังซี่เนาะ สั่นมันหางกระต่ายเราว่ะพี่น้องเบิ่งคักๆเด้อนี่เด้อ บ่มักก็บ่ซื้อแม่นบ่
โอ้ย
อืมเอาเอาบ่ว่ากันบ่ซื้อ จะเฮ็ดบาปเพิ่นหลายอาจารย์
ไอ้ไอ้
ฮู้ฮู้อยู่ดอกฮู้อยู่ดอกฝีมือนั่นจะเฮ็ดบาปเพิ่นหลาย สองร้อยหนึ่งให้เพิ่นขาดกันอยู่สองร้อยหนึ่งให้เพิ่นเป็นหยังเดียวนี่
มันจะที่ราคารถไปไหน
โอ้ยรถเจ้านั้นบ่มีค่างวดแล้วรถเจ้านั้น
มีได้ป๋ามีได้
บ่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 รถเจ้ามีค่างวดเอาให้เพิ่นไป
เอ้ยบ่มี
ค่ารถผู้มาขายให้เพิ่นสา
โอ้ย ว่าเผาอยู่เมื่อคืนขาดทุน สองพัน กว่ามองไหนมัน
ก็ให้เพิ่นลดสองหมื่นร้อยเดียวดูได้บ่ได้ว่าลดหลาย
จะสิขี้เหนียวมันนั่นเงินดับร้อยเอาให้เพิ่นไปขีดขีดขีด
เออสองหมื่นเต็มยังเฮ็ดบัตรให้อีก ไม่ก็สิเหลืออยู่สองหมื่นอยู่บ่
รถก็บ่มีงวดเอาขีดให้เพิ่นขีดให้เพิ่น
ไปลงเยอะเด้อ สองหมื่นยังว่าเจ้า
เออสองหมื่นละสองหมื่นละเราขีดสองหมื่นละละนั่นเออ โอ้ยมันกินบ่แซ่บดอกคันเป็นตุ่มโอ้ยมันเป็นตุ่มมันเป็นตุ่ม บ่ตุ่มของหิตอเล่านี่ว่าทางไหนก็จังสิ
หมื่นสี่พันห้าครับ
โอ้ยมันเป็นตุ่มเฮ้ย
โอ้ยเป็ดตุ่ม มัน
หมูหมูมันสิหมูมันสิบ่อยากนะ บ่ เขางองงงงงจักบาทนี่
หมื่นกว่าบาทครับ
หมื่นเท่าไหร่
พันสี่พัน
มันแม่ม่านบ่
บ่ครับ มันสิใกล้มันแล้ว
มันเท่าแล้ว มองสิเอาหอนหมื่นอยู่บ่
มันก็กลมไล่เติมอยู่ครับ
หลายปานไหน
สามพัน
โอ้ยมันใกล้แล้วครับว่าเฒ่าสิไปว่าปานนั้น บ่มองที่ขายได้เบิ่งดู
มองขายบ่ครับ
อืม
สามพันห้าครับ
โอ้บ่ได้กันดอกซะนะ ไทแท้พี่น้องเพิ่นสิเอาหมื่นสามพันห้าเท่าเลยจนบ่มีแขวเลยเด้นี่
นี่ครับ
บ่
ยังนมเลย
เฮ้ยมันบ่หนุ่มนะเว้ย
แถวเพิ่งแถวแต่ละเงามันเนี่ย
บ่ มีโอมีแขวอยู่เนาะว่ามันเฒ่า อย่าหยอกนะยังขี้หยอกทีเดียวนี่ พ่อใหญ่มาเบิ่งตัวนี้นี่ นี่ดิ เอาก็จังซั่นตัวมันยังถือกเจ้าจังหาได้ง่วงอันนี้มันก็แพงตัว
เนื้อมันก็ถึงเลย
เออก็ว่าบัดสิมาเบิ่งน้ำเนื้อนี่ล่ะเรียกว่าคัน สามพัน มันไกล
เท่าไหร่บ่ใกล้
ก็อยู่หมื่นนี่แหล้ว
บ่ได้
บ่ได้บ่ หาหมู่เพิ่นอยากนำนะบ่แม่นหยังดอก <laughs> นี่ให้เพิ่นหมื่นหนึ่งนี่ คืออยู่บ่ ว้ายครับเพิ่นนี่เพิ่นจะขายเพิ่นก็สิขายตัวก็ยังว่าเว้านำเพิ่นคืออยู่เด้เนาะโอ้
บ่
หุ่น
ตัวนี้ลูกมันขายไปแล้ว
บ่นึกว่างัวหมันคันงัวหมันสิถาม
บ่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 ไม่มันบ่มันบ่จะนี่
อืม
สี่เดือนล่ะขายลูกไปสามหมื่นสองพัน
ห้องเท่าไหร่
ฮะ
ห้องเท่าไหร่
บ่ต้องห้องกันดอกสวยแล้วเอาสามหมื่นแปดไปเลย
เออ
คันห้องก็สิเว้ากันคือเก่าล่ะมีภาษามวยคือเก่า
ห้องก็จะได้ ก็จะได้ซี่กว่ากันห้องเนาะ
เออเรื่องเรื่องเรื่องปกติ
เออ คันห้องก็ห้องสี่กว่า
โอ้โครงสร้างดีห้องเจ้าอยู่ดอก
ตัวตัวเงา
ถามพ่อใหญ่กองสีที่เราว่าจังไร
พ่อใหญ่กำนันนี่
นาน เราเว้าขึ้นบ่คือหมู่เด้เราเว้าขึ้น
แต่ว่ามันคือตัวนี้บ่ล่ะ
บ่คือดอก
บ่คือแล้วเบิ่งเขา
เออตัวนี้หาบ่ได้เด้นี่
จังได๋ก็บ่คือ
ตัวนี้หาบ่ได้เด้
โอ้สิขายสามหมื่นกว่า
แม่นนี่นี่บัก
บางเห็บก็รับรองว่าบางเห็บก็บ่มีคือนี่
บักบักเห็บบักเห็บนี่รับรองว่ามี
เออโอ้เออเออ
เพราะว่ามันบ่ได้เฮ็ดหยังมัน
โอ้สามหมื่นเท่าไดกับบางเสียว
ฮะสามหมื่นแปด
สามหมื่นแปด
แม่น
บัดสิเอาสามหมื่นแปดแต่ว่าอีก็ยังได้กว่านั้นอีกอยู่
เออเอาอีหลีก็ได้สิได้กว่านั้นอยู่
เอ อ อ่าต่อให้พี่น้องนี่อีหลีมันก็ยังว่าสามหมื่นแปดยังสิ
เออ
วันนี้นี่ว่าสิได้ไหม
ยังสิ ได้อีกอยู่เด้นี่
โรงแรมเจ้าเจ้าง่วงถึงเจ้าว่าเขาเจ้าหูบอเขาเป็นอย่างเอา
ฮะ
ห้าห้าห้าพี่น้องจะได้บอกเบอร์โทรไว้นำเนี่ยนี่เบอร์ใดเบอร์โทร
นั่นเบอร์โทรจะน่าจะ
เบอร์โทร ศูนย์แปดหนึ่ง
ศูนย์แปดหนึ่ง
สองศูนย์ห้า
สองศูนย์ห้า
สี่ศูนย์เก้าเก้า
สี่ศูนย์เก้าเก้าโอ้งัวสูงเมตรสามสิบกว่าพันนี้พี่น้อง
สามสิบกว่าแล้วงัวตัวนั้น
โครงสร้างนี่โอเคพ่อจอเล่าอยู่ไหน
เนี่ย ยาวยาวไปรถทั่ว
เง่ากว่านี้เง่ากว่านี้ก็เสือกเท่านั้นแล้ว
เอาไปทั้งถ่ายมันยากกว่า
บ่บอกกันนะครับพูดว่าหนึ่งบ่ได้ง่วงบ่แม่นส่ำหนึ่ง
อืม เออว่าหนึ่งว่าหนึ่งเออพ่อจอพ่อจออยู่งัวตัวนี้
นี่นี่นี่ละเขาหนึ่งทำนี่เขาหนึ่งเสียเงินมีตัวนี้ล่ะ
อืมอืม
เออ
เอาว่า
นะต้องว่าไปสั้น
บอกไป
ตัวนี้ถามนี่ตัวนั้นสิเอาเงิน
เออ
บอกไปเนี่ยมันเสร็จในเงินบอกไปรถ
เออให้ให้ว่าบ่มัน
เออ
เออ
แม่นอีหลีเลย
คันพี่น้องอยากได้พี่น้องอยากได้ติดต่อมาพ่อพ่อต่อเราอยู่แม่นี่
เออ เออ
อยู่สามหมื่น
สาม
กว่าๆนี่แล้วมันจะขายสามหมื่นสามสามหมื่นสี่นี่แหละมองเพิ่นสิขายนั่น
บ่สามสามหมื่นแปด สามหมื่นแปดบน
มามาตรฐานนั่นบ่เก็บกันยังมีบ่ได้มีหยังบ่ได้สมบ่ได้ป้อมแป้มมาเลย
อืม งัวงัวเพื่อนบ้านงัวเพื่อนบ้านมีแต่บักเห็บงัวเพิ่น
อ่าของ
จ้าก็ไปผูกไว้จังไดเลี้ยงงัว
โอ้ย
มันอยู่ในมันอยู่ในป่าเลยเนาะ
โอ้ยเห็นว่ากันเลย
ปลายางเนาะ ผูกไว้ปลายางมัน
อืมเออเดี๋ยวเพิ่นบอกแล้วล่ะเพิ่นบอกแล้วล่ะต่อได้อพี่น้องสามหมื่นกว่างวดตัวนี้เพิ่นสิขายนั่นสามหมื่นบ่หลายดอกเราอยากขายช่วงนี้อยากใส่หนี้ธกสเพิ่นว่า
พ่อครับมีพ่อนี่ล่ะพ่อใหญ่ channel นี่ล่ะ
อืมมันก็โค้งมันก็โค้งสร้างมันก็พ่ออันนี้อยู่ได้เนาะ
แม่นแม่นพ่อ
สายเลือดของเรามันก็ได้อยู่ได้พูดถึงว่างัวเราอืมสายเลือดดีน้ำก็เออน้ำก็ขากะใหญ่ขากะใหญ่ดีอยู่เนาะเขาจะได้สายคุณพี่น้องไปเลี้ยงโค้งสร้างก็ได้เลี้ยงโค้งสร้างไว้เสียก่อนงัวเราไปตะเบิงอยู่ก็ตรงเป๊ะของเราอยู่บ่ได้ก็บ่ได้แต่สีเนาะสีมันอยากสีออกสีนี่เนี่ยโอ้ราคาอยู่สองหมื่นกลัวกลัวจะกลัวเท่าได้ต่อเอาเออแมน
ห้องอยู่ฟ้าตกนิดคือเก่าล่ะพ่อ
ก็แล้วแต่ต่อได้แล้วแล้วแต่ฝีมือที่มองหัน
แล้วแต่ฝีมือ
แต่ว่าหาพันพ่อขายอยู่ในงวดตัวนี้
เป็นตะเลี่ยงเป็นตะเลี่ยง
เฮ้ยหาพันพ่อขายอยู่ในงวดตัวนี้เนาะ เออ บ่เอาฝากเบอร์โทรไว้ครับพี่น้องพยักได้นำ ศูนย์หกสี่ เจ็ดแปดสอง สองสามศูนย์ศูนย์ต่อไปให้ห้าพันเลยพี่น้องพยักได้กับมาต่อยอดเอาเนาะ เออต่อไปให้ห้าพันแล้วนี่ เพิ่นยังคิดๆอยู่ห้าพันพี่น้องเพิ่มให้เพิ่นจักหน่อยเพิ่นก็สิขายอยู่บ่จักเพิ่มอีกจักพันสองพันนั่น อืมเอาให้ห้อยใหญ่ต่อนี่ให้เพิ่นจักบาทก็
สิบห้า
สิบห้าร้อย
สิบห้าพัน
หมื่นห้าโอ้ก็ให้สมควรอยู่ดอกเว้ย มันบ่มีหำเนาะ มันได้เนื้อแหละ ขึ้นเที่ยวจักบาทก็
อุ้ยสิบเจ็ดสิบแปด
อ๋อมันบ่ได้ดอกสนามแพงอยู่สนาม โอ้ตลอดอายุงานเลย
ครับผม
โอ้เป็นตาถึงแถวบักเอิกอางนี่คือสิดีเนาะ
งัวลูกแรก
ใส่ตัวไหนแม่ขาวนั่น
นี่แล้วนี่
แม่ลูกวะนี่
เออแม่ลูก ท้อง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 
โอ้สามนี่พ่อคุยกันอยู่
ท้อง
ห้องรักได้ก็ห้องกัน
โอ้ยทุนมันสี่หมื่นว่าเดียกได้ถ่วมแน่แล้วพอเอ้ย
โอ้ยอย่าว่าทุน อย่าทุนหลายปานนั้นหลายถอนผู้ต่อเพิ่น
บ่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 ได้ตัวเด้
แน่นั่นแน่พ่อใหญ่เล่านี้ล่ะพ่อใหญ่เล่านี้ล่ะ
บ่ได้ตัวเด้ บ่ได้ตัวเด้พ่อ
โอ้ยเว้าทุนมันหลายพ่อใหญ่เล่ายางหนี้จ่อย
เออราคาเรามักเราเสียกลับมาใหม่ล่ะ
บ่เอาเอาจังสันเนาะ
มือบ่ว่ากัน
แม่ลูก แม่ลูก
แม่ลูกแม่ลูกสี่หมื่นน้อยๆครับผมบ่ไทยเด้มีบือมีแต่ตั้งเบิดเด้
แม่ลูก แม่ลูกไทย เออกับมีแน่อยู่ดอก เราดึกบักคองดีเราขึ้นแม่สูงอยู่เม็ดเศร้า กว่าๆเกือบสามสิบ
อืม
ลูกลูกมันนี่เม็ด
ห้วย ว่าใหญ่ว่าใหญ่แยกก็พอ
สิบ อันเล่าเว้าว่าหัน
ทุนมันสี่หมื่นกำนัน
นั่นเพิ่นว่าทุนสี่หมื่นพ่อใหญ่น่ะว่าสิต่อหนี้จ่อย
เดี๋ยวพอกำนัน ทวมทวมมาทวมมามึง
ยินบ่ล่ะ พ่อใหญ่น่ะกำลังว่าสิต่อทุนทุนสี่หมื่นแล้วหนีจ่อย
มันอยากขายมันอยากขาย
โอ้ยทุนกับทุนหลาย
บ่เราเราให้อยู่เราอ่ะ
ทุนกับทุนหลายพะโลเราเลยหนีจ่อย
เอาไว้พอพอพอ
อย่าว่า
ว่าจังไหนพอกำนัน
อย่าสิว่าทุนหลายปานนั้นเลยติล่ะ
ให้เท่าไรขาดทุนกันที่ขายบัดยามมันอยากขายนี่ด้วย
นั่น
เก้าพันหาลดทุนหาร้อย
พ่อใหญ่กองสีนี้อาลาน
ซื้อบ่
พ่อใหญ่
มันอยากขายแล้วมันเอาตัวอื่นมาถม
โซโลมโซโลมงัวเล่คือสิปิดแล้วเนาะ โซโลมโซโลโซโลมงัวเล่คือสิปิดแล้ว
บ่ปิดครับบ่ปิดเปิดเปิดเปิด
มาป้ายคือบ่มี
ป้ายอะไรอยู่บนครับ
แสดงว่ากิจการเจ๊งเลยนี่นี่
บอยเจ๊งครับบอยเจ๊งดีเอาอยู่ครับดีเอา
ฮะ เบิ่งพอพออ้อมโคขุนพี่น้อง
ดีแห้งครับดีแห้ง แมนเบิดครับ
ฮะ
แมนเบิด
สงสัยสิปิดกิจการแล้วป้ายก็เอาออกแล้วโซ่ร่มก็สิเลิกแล้วเบิ่งหานี่
บ่ได้ปิดครับบ่ได้ปิด ตอนนี้ตอนนี้เขากำลังพักกินเขาอยู่ครับ
โอ้
เบิ้งกินเขา
โอ้พนักงานหยุดก่อน
เบิ้งพนักงานกินเขาครับ
อืม
เขาเศร้าครับ
โอ้ยว่ามันซอยจุ
ครับกินข้าวเช้าเขากับข้าวเย็นเนาะครับตั้งแต่เมื่อคืนนี่เพราะว่าขายง้อวันได้เลยกินข้าวเย็น
มันจะเอ็นไง
เอ็นไง
เออเออเอาเอา เขาท้า
ว่าคนสิขายต่อคือว่าบอบู
ว่าเพิ่นก็ขายนะเพิ่นซื้อไปเอาเงิน กำไรนั่นละ โอ้ขายห้าสิบแปดบ่นี่
แมนเอาแต่ผู้นั้นสิว่าโลดเป็นงัวแล้วแล้ว
มันม่านแล้วบ่มันม่านแล้วบ่นี่
แมนน่ะได้ใบทับ
โอ้ซื้อห้าสิบแปดพี่น้องงัวงามเพิ่น อืม งามของเราอยู่ดอกสมราคาเพิ่นซื้ออยู่ดอก สูงอยู่เม็ดสามสิบ รับประกันม่านบ่เพิ่นรับประกันให้มันม่านแม่นบ่นี่
ไล่สดบ่เดียวนี่
บ่เด้ลง YouTube
ลง YouTube บ่
เอ อ
เออกันนี่ละใบเบิ่งเบิ่ง
ใส่เบิ่งใบมันเพิ่นผสมตัวใดนี่บ่เจ้าซื้อบ่ใหญ่
เออ
สมสติงเล่
สติงเด้บ่
สมเออสมสติงเล่เพิ่นมีหลอด
จักเดือน
เออมีหลอดมีใบซื้อน้ำเพิ่นจักบาทก็ห้าหมื่นกว่าบาท
ห้าหมื่นเจ็ด
ห้าหมื่นเจ็ดเอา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 งามอยู่ดอกพอซื้ออยู่ดอก งาม ราคาห้าหมื่นกว่าพี่น้อง ห้องละเพิ่นจักบาทกว่า
เดี๋ยวมันเราสี่สิบเก้านั่นดู
ห้องละเพิ่นจักบาทกว่าใหญ่
อ่านเขาบอกห้องก็ห้องฮาฮาพุ่นละแม่ว่าเสียเพิ่นสี่สิบเก้า
เออ เออ
รถค่ารถเห็นแล้วอีกแล้วล่ะใจอ่อนสี่สิบแปดห้าร้อยเนาะพอเฮาเนาะ
น่านน่านน่าน
อือ
โอ้ยแม่ค่ะนี่คือสปอร์ตแต่ว่าลดลงลดลงเลยท่านอีกว่าใช่ไหมอยู่
ลงลดลงแล้ว เออบ่ให้พี่น้องไปได้โลดขอยก็เลาะอือ
สูง สูงสูงอยู่เมตรสามสิบมันท้องยักเดือนละใหญ่
เอาสิเขาสี่เดือนละล่ะอี
ประกันท้องได้เลยเนาะ
มันปานข่อยบ่ได้เศร้าได้เจ้าเด้ลูกมันก็เห็น
เอ อ อืมอืมอืม
ข่อยก็นั่นเออพูดถึงคันซั่นข่อยก็เสียวเมียไว้ถ้าออกลูกก็ได้
พูดถึงว่า
เออเพราะว่ามันขายลูกมันแล้วนะ
อืม แต่ว่าทองแน่นอนบ่ทันได้ตรวจ
คู่ก็อยู่นี่ล่ะ
เอาอีหน่อยอ้างแต่ลูกตัวนั้นตัวนี้ตัวนู้น
ข่อยแต่ว่ามันพอสอบมินกันเบิ่งเอ้ยเบิ่งท้องมันก็ว่ามันติดคักๆเลยนี่เดี๋ยวบ่เดี๋ยวบ่กี่มื้อสี่เดือนแล้วอีเบิ่งมันก็ลูกว่าจอยปานนี้พ่อใหญ่เอ้ยแต่อีลูกเฮ็ดนมบ่ซั่นมัน
อืมก็เบิ่งเอาเบิ่งเอา เบิ่งเอาเบิ่งเอา
แปดแปดเออ
ผู้มักกะมากกะต่อ
ว่าพ่อใหญ่บ่พ่อใหญ่บ่เป็นผู้นั้น
มากกะต่อมากกะต่อ
เออเออ
ให้เพิ่นจักบาทละไง
เอาบ่ได้
พอเราไปแล้วแม่นั่นเอาไปลำเผาแล้ว
เอาเอาแม่นพ่อเว้าเว้าคำแรกเอาคำสองเต็มที่เท่ามองจะซื้อรถเอาแบบย้อนย้อนจากกันเบิ่งหาได้นะ
อืม
อืมหัน
ห้าร้อยอีกห้าร้อยห้าสิบห้า
โอ้ยอย่าขึ้นหน่อยหลายเออขึ้นพอคือพอดี
ให้เพิ่นให้ให้ที่
จังซี่ ยั่งยั่งอันว่าอันแปดห้าเจ็ดห้าแปดห้า พ่อจังซี่ยังไงคอยคำนี้เอาแปดพันเอาอยู่บ่ สี่แปดเอา เจ้าเด้บาทนี่
อืม
เอาว่า
เอาขึ้นให้เต็มเป็นหกพัน
อืม
สี่สิบหก
สี่สิบหก
บ่จังสี่
คนหนึ่งเอาสี่สิบแปด
เอาจังสี่เอาสี่เอาสี่สิบเจ็ดห้าร้อยไปเออเอา
อ๋อสี่สิบหกแล้ว
บ่
อืม บาทนี่มันบ่เรืออย่างที่หกบ่เรือบ่
บ่มันดูมันก็พอซื้อของเราอยู่มา
บ่แล้วมันก็เพราะว่าให้เราอยู่ได้สี่สิบหกบ่รู้ก็เมียนให้เราบ่เราอยากซื้อไปไป
ห้าร้อยบ่ไปแม่นดอก
น่ะ
กลับมาพันหนึ่ง
นี่ นี่จังมันแม่ค้าแท้ก็ขายเป็นข่อยขายแล้ว ก็งวด